นโยบายนะครับใช้จ่ายกันครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งเนี่ย
โอ้ อยากได้อะ
ตกลงจริงจังขนาดไหนอยากได้ได้แน่ครับ
อุ๊ย
ล่าสุดจริงๆนะครับเพิ่งแถลงออกมาเมื่อสักครู่นี้คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสครับรองนายกและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่านะครับนโยบายในการที่จะฟื้นเศรษฐกิจระยะสั้นและก็มุ่งผลระยะยาวนะครับกระตุ้นเศรษฐกิจนี้รัฐบาลให้ความสำคัญโครงการคนละครึ่งพลัสครับ
Plus ด้วย
เป็นโครงการที่เคยนำมาก่อนนะครับเสนอมาก่อนคราวก่อนก็รู้กันอยู่แล้วครับนี่นะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับท่านหารือกับทางด้านปลัดกระทรวงการคลังเรียบร้อยนะครับยืนยันว่าจะเห็นโครงการคนละครึ่งพลัสในเดือนตุลาคมหกแปดนี้แน่นอนครับอีกแป๊บเดียวครับ แล้วจะเสนอครม.นะครับในสัปดาห์ที่สองของตุลาคมนี้ยืนยันว่าจะใช้งบประมาณเดิมที่มีอยู่ก็ประมาณสักสองละสองหมื่นล้านนะครับเท่าที่ทราบนะคุณเลชานะนะฮะหลังจากนั้นพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะครับเตรียมเลยครับลงทะเบียนจะเริ่มใช้ย้ำอีกทีนะครับปลายตุลาคมพระที่ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับหลายคนก็สงสัย
อืม
ไอ้ของเดิมพี่น้องประชาชนธรรมดานะครับเอาคนละครึ่งที่ว่ารัฐจ่ายคนละครึ่ง รัฐบาลก็ห้าสิบนะครับชาวบ้านก็คือว่าห้าสิบครับก็จ่ายไปจ่ายไปนี่นะโอ้ครับแต่ที่ว่าพลัดพลัดนี่ถ้าสมมติว่าท่านนะครับก็คือว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนคุณเดชาเหมือนผมนะครับนี่นะรัฐจะออกให้
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
โอ๊ย เสียภาษีอะเนาะ
ครับ เออ
เออ
นะครับส่วนนะฮะตัวเองก็ออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นครับอืมครับ
อ๋อ และที่ plus เนี่ยว่ากันว่าวงเงินก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิม
อ่าครับ อ่าครับ
ถึงได้เป็น plus นะคะ
อืมครับ
อาจจะเป็น
อ่า
สองร้อย ก็ได้ค่ะอ่าเดี๋ยวรอดูนะคะ
เออครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย